ใส่ปุ๋ยให้มะพร้าวโตไวนะครับ คือเขาทำแบบไหนกันนะครับ ถึงโตไวแล้วก็ ใช้ปุ๋ยอะไรบ้างนะครับ แล้ววิธีทำต้องทำแบบไหนบ้างนะครับ ครับ ตามมาดูทางนี้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านยุคดิจิตอลนะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการ ใส่ปุ๋ยให้มะพร้าวโตไวนะครับ คือเขาทำแบบไหนกันนะครับ ถึงโตไวแล้วก็ ใช้ปุ๋ยอะไรบ้างนะครับ แล้ววิธีทำต้องทำแบบไหนบ้างนะครับ ครับ ตามมาดูทางนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือ วิธีการก็คือนะครับ ก็คือ เราก็จะยก ร่องขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือ ทำคล้ายๆเป็นร่องน้ำนะครับ แล้วก็ คูนขึ้นให้เวลาเราใส่ปุ๋ย หรือว่าให้น้ำนะครับ จะให้น้ำขังบริเวณนี้นะครับ ปุ๋ยที่ใช้ก็มีนะครับ ก็เป็นขี้ไก่นะครับ ไก่นะเพราะว่ามะพร้าวชอบเค็มๆนะครับ นี่นะครับ เป็นขี้ไก่ แล้วก็ ใส่อันนี้ขี้ไก่ ผสมแกลบนะครับ เป็นปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็ ต่อมาก็เป็น กากปลานะครับ ก็จะเป็นกากปลานี้ทำ ซื้อจาก ที่ว่าทำน้ำปลานะครับเขาจะ ทำมาจากปลาทะเลนะครับ ก็จะใช้ อันดับแรกก็ใส่ขี้ไก่ไปก่อน อายุได้ประมาณ5 เดือน 5 หรือ 6 เดือนครับ อันนี้ ประมาณ10 เดือนถึง 11 เดือนครับ เราก็จะเริ่มเอากากปลานะครับ
หรือว่าขี้ปลา
เราก็จะเอาพวก ที่เป็นกากปลาที่เขา ใช้ทำน้ำปลานะครับ มาใส่ นะครับ แล้วก็ วิธีใส่ครับ ก็ใส่รอบๆนี้เลยครับ ใส่รอบๆต้นเลย อันนี้ก็ใส่รอบๆครับ กากปลา อันนี้ก็จะเป็น ปุ๋ยขี้ไก่ครับ ผสมกับแกลบสด นี่นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับทำง่ายๆนะครับ ก็ เดี๋ยว เราจะ มาทำให้ดูนะครับว่า วิธีการทำแบบไหนบ้างนะครับ ก็ คือนะครับ เริ่มแรกก็เอาจอบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาจอบ ทำเป็นร่องๆนะครับ ทำเป็นร่องๆพูนดินขึ้นนะครับ
ทำเป็นเหมือน แอ่งกระทะนะครับ
ก็ประมาณห่างจากต้นก็ประมาณ60 เซนนะครับหรือว่า2 ฟุตนะครับ เซนหรือ2 ฟุตนะครับแล้วก็เอาดินคูนขึ้นปึ๊บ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 นะครับ นี่นะครับ ก็จะเอาดินกองขึ้น รอบๆต้นเลยนะครับ รอบๆต้นปุ๊บ จากนั้นเราก็ สามารถที่จะปล่อยน้ำน้ำก็จะขังเพราะว่ามะพร้าวนี่จะชอบน้ำ แล้วชอบความเค็มนะครับสังเกตได้นะครับ เพราะว่ามะพร้าวนี่จะปลูกได้ไกลทะเลนะครับค่อนข้างจะงามนะครับ มะพร้าวจะชอบความเค็มนะครับ เพื่อนๆท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ